ต่างเด้อคอยเด้อคอยเด้อ อาห้องกินเนี่ย
ห้องไก่ห้องผีห้องดีห้องเฮียห้องหาห้องเฮามันตกใจว่า หัวใจหลั่นลอยโยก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 
เหี่ยว
ปล่อยลอยแก้มน้องปล่อยลอย
อืม
ปล่อยลอยแก้มน้องเขาว่าปล่อยลอย
<laughs> อาบานลง ทดสอบบันไดไหม เอาพี่น้องไอ้บานนี่ป้อโต้เฮือนน้องลินดากัญญาสีแล้วเลยได้พี่น้องไอ้บานเนาะ เอาพี่น้องมาจบอ่ามาพบมาเจอในกันตอนช่วงบ่ายๆพี่น้องเนาะ ป้อโต้ เริ่มเป็นหูเป็นตา งามตาสะอาดแล้วบัดมีลูกติ่งออกมาทางนี้ ทางนี้อีกบัดเนาะ เห็ดบันไดอืม สบายดีสร้างสบายดี <laughs> แล้วบ่มื้อนี้ เออบ่แล้วก็น้อยหนึง อาจสิเป็นมื้อฮืออ่ะมื้ออื่น อืม บ่ได้มีสายคาเนาะมีแต่ มุงแบบตัวเลย
ว่าตัวนี้
ฮะ
กันศาสตร์
อ๋อกันสาด
อันนี้ซอยเป็นนิว
คือไปเบิ่งข้างเทิงก่อนเป็นจั่งใด นี่ก็มีลูกติ่งเนาะ ติ่งไปพุ่นอีก อ่าเด็กๆไปอยู่เทิงพี่ ได้เด็กๆสบายดีสบายดี
สวัสดีสวัสดี
เออ เออโธ่บ้านนี่สินอนห้องใดนอนห้องพุ่นบ่
โดย
สินอนห้องพี่
อยู่นี่
นอนห้องนี้
เออ
ห้องนา
ให้เราเลย
ไผสินอนห้องนา สินอนจักคนซะอยู่นี่ สามบ่
โดย
สี่คน
สี่คน
บิลลี่พร้อม
บ่
ไผ
อันนั้น
ไผ
อากาศเราไม่เล่น
เออ
อากาศนำมาแกนและไม่ดี
อืม
มันก็สิกินน้ำแล้ว
อืม
วันนี้ว่าว้าคืองามแท้
<laughs> งามบ่ นี่ เฮือนใหม่เฮือนงามแล้วบ้านนี้ อีกบ่โดน มื้ออื่นนี่ก็แล้วแหละมื้ออื่นนี่ มื้ออื่นมื้อแล้ว
มันเห็นอันนี้เนาะ
ใบตองกล้วยมาแอม
เยอะมีคำติ
ใบตองกล้วยมาแอม
ฮะคูณคูณเว้ยเว้ยง่ายเด้อคูณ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 
ไม่ยัง ห้องเพลงยัง เออกู
อะไรเพลงนะ ไอ้ไอ้นี่ติ๊กตักอะไรกันคูณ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 
เฮ็ดแล้วเราก็พากันเอาพลอยมากวดบ่แล้ว
เพื่อง่ายเด้อเว้ย
พลอยมากวดขี้เหงื่อลงไป กวดกวดสะอาดทูนะมัน
อุ้ยเสียงแดง
นอนมันจะบอกขี้ขี้หมอยเข้าตา อืม
ให้ให้มัน หน่อย
เออทำมาแล้วก่อน
ไปหน่อย
ฮะ
อ่า
ฮะ อะไรล่ะ
เป็นซีจะนอนนี่หน่อย
ใช่
อืม
ไผไผสินอน อันนั้นบ่ โอ้เจ้าอยากได้บ่
โดย
<laughs> เบิ่งเบิ่งจะบ่ฮู้ว่าอันเท่าใดนะ อ้ายก็บ่มีงบเขามีงบสิซื้อให้น้องเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ฮู้ว่าจักล้านนั่นนะโอ้ผู้ที่นอนงามแท้
ดังว่ะอันนั้น อันนั้น เป็นดังคนว่าอ่า
อืม
อันนั้น
อยากได้ที่นอนเนาะ
ไอเซ็ตบ้านแล้วก็คนไปอันนั้นขุดมัน
ไผขุดมัน
นี่
ไปขุดมัน
เลย
อยู่ไส
เซ็ตบ้านเลย
ขุดมันอยู่ไสเกาะ
บ้าน
สิไปเฮ็ดเวียกว่าซั่นซะ
ฮะ
<coughs>
ฮะ
น้องกัญญาพี่น้องเพิ่นอยากได้ที่นอน อยากได้ที่นอนเนาะแต่ว่า บ่ฮู้ว่าเท่าใดพี่น้องเนาะแต่ว่า บ่น้อยมีงบก็สิซื้อให้เพิ่นอยู่พี่น้องถ้าว่าด้ำ ด้ำละแสนสองแสนนี่อาจสิซื้อให้เพิ่นอยู่ อืม หลักล้านนะโอ้แพงเติบเลยพี่น้องเนาะ เฮ็ดลูกติ่ง หึ
เรียกว่าเขา
กินแล้วหากินแล้วลูกอะเฮ็ดกินหยัง
ให้กิน
หึ <laughs>
ให้กิน กินบ่
หึ
อะไรกินบ่
ฟังเบิ่งตอนเที่ยง ตอนเที่ยงพอแหละจะสิกิน ตอนนี้อิ่มแล้วอิ่มพักแล้ว
เป็นงากับไม่ได้
ฮะ
เป็นงาคืออะไร
อืมลองล่มเด้อลองเหยียบ ลองเหยียบ
ยัง ไอ้น่ะ
หึ
ไปเลือดเอาในปาก
เป็นยัง เลือดออกปาก กินบักนายมะขามบ่คือปากแตก
ปากแตก
บ่มีสติ๊กเนาะบ่มีอันน่ะลิปมัน เอาน้ำมันหยังก็ น้ำมันมะพร้าว ทาซบมันจะบ่แตก <laughs> เอามะพร้าวทา
อำเตียฟังไอ้ไอ้อำเตียงกู เท้าเรา
ทาบ่สิทาให้ ทาบ่ บ่ทานะ
ฮะ
ลิปมันลิปมัน ทาบ่
วันนี้ กิน
บ่ได้แดงมันบ่ได้แดง นี่ลิปมันเอาทา <laughs>
มาท่า น้อยน้อยน้อยจะเสีย
บ่ทาบ่ <laughs> ซบบ่แตก
เดียว มาไป ได้เที่ยวที่ได้เรื่องสีผ้า
ยามหนาวๆต้องทาลิปมัน หึ
มากันนะ
อะไรก็
มากันนะ
มันใส่ <laughs>
นี่ ฉันไปนะ
เพื่อคำสุดท้าย
ม่วงม่วง ลูกงานม่วงม่วง ม่วง
โอ้
แน่นอน
หืม
อ่ากินเมียง
เมี่ยงโอ้ลืมเลยเห็นป่ะ
ตำมักถั่วเนาะ
ตำหมักถั่ว
โดย
มีหมักถั่วนะ
โดยมี
ใช่หมักถั่ว
อยู่เฮือน
อืม
ตำ
ตำหมักถั่วกินกับข้าว <coughs> จะลิ้นได้มันควัน มันจะเข้าตา บุหรี่ก็ยา จักใหม่ยังอันนี้ หรือคือใหม่ย่อบ่แม่น แน่สมัครกะหลอก อืม
นายไม่ได้แอมน้ำ
อืมไผ ไผบ่ได้อาบน้ำ
น้ำ
ใส่เสื้อแขนยาวเบิดแล้วครีมทาผิวน่ะ
นั่ง
ยังอยู่บ่ทาอยู่บ่
นิดนึง
ทาอยู่บ่
นี่ดิค่ะ
ทานำ ทาครีมทาผิวนำ ยังน้อยหนึ่ง อืม ลองสีนะ ใช้เบิ้ง อ่าเลือดออกปากเบิ้ง ปากแตกแห้งแล้วโอ้ยตายตายตาย จะได้ระบาดนี่ แม่พ่อเจ้าบ่มีอันนั้นแนวทาซบบ่
บ่
บ่มี
โดยคนดี
อ๋อ ศพแตกแม่งน่ะ ได้มะขามบ่ โอ้ได้มะขามเอาเอาคั่วคั่ว คั่วเลยได้สิกิน ทางป้ามัน
กินบ่
คั่วอะไรมะขาม
กินแซ่บๆ
อืม
ไปนั่ง
อืม บ่จ้าทายัง
นางมาบอกว่า นั่น อยากหน่อยพาไปเบิ่ง
หึ
อันนั้น
เป็นยัง
เป็นนางนางมาว่าอยากเมืองนายน้อย
อืม
มันบอกว่าสิกายมาอะไรสิกายมา เอาละใจ มันบอกว่า นอนคืนนึง
อืม
นอนสาม เอาไปเขียนสละ อยากไปบ่
เป็นจั่งใด หึ
อยากไปกันไหนหน่อย
อืม ไป
ไอ้นายพาไปบ่
ไปไป ไปอยากไปสิพาไป
ไปนั่นอยากไปเทื่อนึง
อืม
ข้างในเฮือน ยังมีเฮือน มีกะละมังบ่
<laughs> เป็นจั่งใดคือว่ามีกะละมัง
ป้าดคือคือหน้าไงเขาชื่อว่ายังอ่ะ
มิ ฮะ
บดลอยเขาพูดเขา
ปุย
เขาชื่อกระพูบดเลย
อ๋อซื้อกระปุยไปเลย
ได้ค่ะ
อืม
แต่เมื่อกี้นี่ไปซื้อ
อืม
นี่
ห้องห้องน้ำเจ้ายังบ่มีกระพุ้ยเนาะ
ได้
โอเคบัดแล้ว แล้วภารกิจก่อนที่ซื้อมา จักอันก็ได้
โอ่งไงเลยโอ่ง
โอ่ง
บ่ อ่านโอ่งเขาคือก่อน
หึ
เขาก่อโอ่งเขาก่อน
โอ่งโอ่งโอ่งกับกอ
โอ่งอะไรนะ
แอ่ง
เอง
แม่นแอ่งโอ่งอ่างอ่างโอ่งแอ่ง
เองเขาก่อ
<laughs> มีเบิด
อ่างโอ่งเอง
มีสามแบบ
ย่างเอง
แอ่งก็ส่ำกลาง
โอ่ง
โอ่งก็ใหญ่
ก่อขึ้นอยากได้
อ่าง
อาบน้ำ
โอ่ง
ก็ได้
แอ่ง
คุณแม่มาคาม
หึ
พาไปอยุเทือหนึ่ง
ไปไส
ไป ไปพุ่นไป ไปอันนั้น ไปอยู่บ้านเนา
บ้านไผ
ไปอยู่ไทยเลย
เออ
นั่น แม่คอยค่ะไปอยู่ไทย
อืม
นั่นเพิ่นโชว์ โชว์เลยก็ได้
อืม
คนนั้นนั่น แม่คอยก็อันนั้น เป็นโซ่พอมีโคอยู่ใส่กับมาหายมันไปพูนอยู่ มัน แต่บ่หายแม่คอย จนไปใช้ก็มาหายจนได้ยาทงลุงหุ่น เจก็ไปส่งไปส่งอยู่เฮือน ขี่รถกระบะแล้วก็ อ่า แม่คอย เฮ็ดงานบางอันนั้นพอคอยกับเฮ็ดงานแม่คอย พออันนั้น อันนั้นเพิ่นเป็นเจ็บท้องอ่ะเพิ่นไม่ได้ไปไม่แต่พอค่อยไปเฮ็ดงาน อันเขาบอกว่าอันแม่มึงก็ไปบอกพ่อ บอกว่าพ่อพ่อแม่อันนั้นพอค่อยก็ ไปไว้ซื้อหันน้ำเต้าหู้ เอาไปแล้วก็ไปเบิ่งแม่ แม่บอกว่าไปบอกพ่อไว้ แม่ก็ไปกลางคืนจนบ้านละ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 
อืม
เมื่อ เมื่อนั้นก็แม่เคยตายกับพักบวช บวชแล้วก็ไม่ได้สิกสิกในต้นไม้แล้วก็มันมาผ่านแล้วก็มันมาผ่านก็ตาย
อืม
ตายแล้วก็ อันนั้น คนบวช มีขนมหลายหลายกินจนสิฉันสิกิน อันนั้นมันก็พ่อให้ตายนั่น อันนั้นสองสามมือหันเมียเนี่ยพอคนนึงบอกว่า อันนั้นบริฟันได้เขาให้จริงเขาว่านี่ขนมเอาข่อยก็เอาเอาอันนั้นก็ไป บอกว่า อันนั้นนะว่านี่นี่มาเอาเด้อเด็กๆเอ้ยขนมมันก็ให้ เนี่ยที่บอกคนหนึ่ง
อืม
มันให้แล้วก็ ให้ ให้ข่อยขนมก็กินข่อยก็บอกว่าขอขอบใจเด้อ แม่ก็เยอะแวง
กินยังเฮามื้อนี้
ฮะ
หึ เออฟังเพลง
ฟังเพลงเหรอ นี่มาพังมาเพลง
อ่ะมาฟังเพลงบัดนี้ เสียงกบเสียงเขียดฮ้องสิฮ้องได้อยู่บ่
คิดดังนี้แค่ไหนก็ช่วยไว้อย่าถอย แต่เพื่อนจะทอดตรงไหน เจอคำว่า
เอาฮ้องจะฮ้องเพลงหยัง สุกัญญาอีกแล้วเพลงใหม่เด้บ่มีบ่
มา
เพลงใหม่ลองดู
มี
เอาเพลงใหม่ลองเบิ่ง ฮ้องดู
อืม ในเรื่องราวสับสนในโลกวงวนพรานหน้ากระจก ไม่ใจใคร เป็นตัวฉันเองที่เหนื่อยบ้างไหม ยามลงหาย ไรใครสักคนที่คอยสิทน้ำตา ได้แต่ภาวนา ว่าวอนให้วันพรุ่งนี้ใจดีกับเราสักวันเอาความปีแพ้มาเป็นแรงผลักดัน ฟังฝัน จากนี้ เมื่อลมหายใจยังมีหัวใจดวงนี้ยังไม่หมดแรง จะพร้อมที่จะลงเคร่งกัดวันเยื้อยิ่งต่อโชคชะตา จะโทษเดมันสักกี่หนมันเคยอาบจนทนทางหนักหนา จะเอาความหวังเป็นเครื่องนำพาฝันทางข้างหน้าแม้จะยากเย็น วิธี คนเกรง ไม่ว่าจะลุกลี้คลัง ต้องลุกให้ไวอย่าจะในลายอย่าเพิ่งคิดหอดใจ จำไว้นะคนเกรง
โอเค เฮ้ย มาเลยบ่โอ้ได้บักคาม
สบายดี
สวัสดีทางป่ามาเด้อ อ่าขอบใจขอบใจได้บักคามมาเก็ต มามาเก็ตน้ำกันบาดนี่ มาเบิดสุคนมา ด้วยสัมกรอบมาได้ไหม ซบแตกนะแห้งเตะบ่มีแนวท่าบอกที่ซบมัน
บ่มี
โอ้ บ่มีแนวท่าซบบ่นั้นเลือดออกเลยฮะ เลือดออก
กินข้าวให้แซ่บ
กินได้บักคามแห้งแตกค่ะ <laughs> มาพี่น้องมากินยำบักขาม
กินเด้อพี่น้องกินบักขาม
<laughs> ยำบักขาม
ทาคีมียัง
ฮะ
ทาคีมียังทาทา เลิกกันได้ เทศแล้ว หัวใจ พ่อแม่น้องใจ อันนั้น
เบิกซุกกันได้เนาะ เบิกซุกกันได้ แค่บ่ห้ำ ยังติดกันอยู่ ฮะ บ่ออกครับ
ไม่ไปอ่ะ
มันบ่ซุก
ทุก
ถูกป่ะ
นี่เราทุกนี่ อ่ะ
เป็น อืมครับ เอ้ย
มันยังไง
ยังไง
กินดูดิ ทำไมอยากมา
ปากแตกกว่าเก่า แซ่บแซ่บ ฮะ แหวน
มาเติมความมั่งกับคนใจ ยังเตือนให้ได้ คนที่เคยผ่านมามันเปลี่ยนไปคนนั้น
ฮะ
โอ้ยไปเมียโถยโอ้หันที่มาเถิบว่า วังกับคนใจสู้ ยังเตือนให้ได้รู้คนที่เคยผ่านมาเกลียดแฟนคนนั้น มีไหมใครสักคน ที่เข้ามาเป็นคนนั้น ที่มันรักยาว่ากินนั่นละกันข้าวกันมันไม่ยากว่ากินนั่นในหนูยา ตอนนั้น
ให้ยัง
เพลงไทย
อืม
เพลง งานเพลงเขมร
อืม
เพลงเวท นี่อ่ะทุกทุก
รู้ป่ะ วัดป่า
รถไฟรถไฟรถรถไฟแน่ หาไปกับรถไฟแล้วแล้วก็ ไปแล้วก็ เรือประเทศ วัดป่า แล้วก็ไปวัดป่าแล้วก็ พวกเองพวกพันให้แม่แล้วก็ บังโซ่
อืม
กับ วัดผม วัดว่าแล้วก็ เคยเคยซื้อให้แม่ค่ะแม่เคย เคยไปหยอดเรียนแม่แล้วก็มันมีเครื่องอนาอาหารปลาแล้วก็
อืม
เพิ่นมีปลาหลาย
อืม ไหนทางน้อง <laughs> ผู้ต้องเหยียบผู้ต้องแก่ ระวังระวัง เจ้านี่เก็บแป้งทางน้องลินดาเพิ่นเก็บแป้ง แป้งลงไว้ หนักบ่ <laughs> หนักคือไม้ห้าตัวเบาด้วยเหรอ ตัวใดเบาเอาตัวนั้น ใส่มะขาม <laughs>
ปล่อยลอย แอนนอนปล่อยลอย เชื่อ ปลาไปเอาเชื่อเชื่อเจ้า
ไม่อยากแตกปลายเนาะ แตกปลายเนี่ย มันจีกว่ะ
แต่กระปุกหลักได้ เดี๋ยวซาวแปด
หลังเด้อคอยเด้อคอยเด้อ
ไปเลยเกมลงไปเลย
<laughs> ดังขนาดเนาะเพลงเนี่ย ดังขนาดวะ
ฮะ
เพลงนี่ดังแฮงเพลงนี่
ไปเลยนี่
อืม <laughs>
นี่อายห้องปีคำดีห้องเรียงค่ะ ห้องงานมันตกใจว่า หัวใจละลอยโยกโยกโยก
หัวใจละลอยโยโย่
ไปเลยเกมน้องไปเลย
<laughs> น้องกัญญา ฟังเพลงจื้อได้ไว
หัวใจละลอยโยกโยกโยก ไปเลย เกมน้องไปเลย หัวใจละลอยโยก
<laughs> ห้องใหม่ดูห้องใหม่ดู
ฮะ
ห้องแต่ต้นมันดูได้ป่ะ
ได้
<laughs> เอาลองใหม่ลองใหม่ ลองดูลองดู เอาห้องกินเนี่ย
ห้องไอห้องผีห้องดีๆห้องเยี่ยห้องหาห้องเฮามันตกใจว่า หัวใจละลอยโยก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 
เหี่ยว
ไปเลยแก้มน้องไปเลย
อืม
ไปเลยแก้มน้องเขาว่าไปเลย
<laughs>
ตกใจว่า หัวใจละลอย
อืม
ห้องเพียงห้องพาห้องหามันตกใจว่า
อืม
ใจละลอยโยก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  ไปเลยแก้มน้องไปเลย
<laughs>
ไปเลยแก้มน้องไปเลย ห้องเพียงห้องหาข้ามดีๆห้องเพียงห้องหา ห้องหามันตกใจว่าห้องเขาหัวใจละลอยโยกโยก เกมน้องไปเลย ไอ้น่านี่
อืม
นั่นแหละจะเป็น ห้องเพียงห้องหาห้องหามันตกใจว่าห้องหา
อาบานลง ทดสอบมาได้ไหม <laughs>
บ่ได้นับบ่เดี๋ยววันหนึ่งสองสามหกสิบ
ถ้าขันก็ลืมนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ออกหนึ่งสองสามสี่
เก้าขัน เก้าขันสิบขัน
ลอง ลองประมาณ
อ่ะพี่น้องเนาะตอนนี้ถือว่าขั้นตอนใกล้สิแล้วแล้วบ่เกินมื้ออื่นก็แล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไอ้หน่อย
ก็ถือว่า
เก่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วฮะ
เก่าอัน เก่า
เก้าอัน
ไอ้หน่อยหนึ่งยาขึ้นเลยเก่า
มีเก้าขั้นเนาะ เออบันไดมีเก้าขั้น อ่ะโอเคพี่น้องพบเจอกัน อี พี หน้า
สบายดี
มีอ่า
สบายดี
ขั้นตอนฮอดขั้นใดสิแล้วบ่ได้บ่ได้ก็สิอัปเดตไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะโอเคขอบใจสบายดีสบายดีพี่น้อง